เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาเร่งตรวจหาเชื้อให้กับกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ 143 คนตำบลกุดโบดหลังพบผู้ติดเชื้อหมู่บ้านหนองรังกาแล้ว 10 คน ซึ่งก็มี 2 คนนะคะเป็นนักเรียนชั้นป.1 ทำให้ต้องสั่งปิดโรงเรียนทุกโรงเรียนในอำเภอเสริงสางถึงวันที่ 26 มิถุนายน สถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดนครราชสีมา พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะหลังเปิดเทอมล่าสุดสั่งปิดโรงเรียนเกือบ 80 แห่งแล้วนะคะและประกาศให้ผู้ที่เดินทางจาก 15 จังหวัดกลุ่มเสี่ยงต้องรายงานตัวใน 12 ชั่วโมงโดยจะคัดแยกหากเป็นผู้ที่มีประวัติไปในสถานที่เสี่ยงผู้ที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงจะต้องกักตัว 14 วันส่วนกลุ่มที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะขอความร่วมมือให้แยกตัวไม่ให้ไปในพื้นที่ชุมชนรวมไปถึงนะคะให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ สำหรับข้อยกเว้นไม่ต้องกักตัว 14 วันสำหรับผู้ที่เดินทางมาจาก 15 จังหวัดดังกล่าวต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะเมื่อได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วให้แสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่มีผลตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงให้แสดงผลตรวจกับเจ้าหน้าที่หากเป็นการเดินทางไปกลับนครราชสีมาและไม่ค้างคืนค่ะ